สวัสดีจ้า มื้อนี้ตอนบ่ายยายเพ็ญมาขุดมันฝรั่งยายประทีปเด้อจ้า เบิ่งดูจ้า หัวแหม มีแต่หัวใหญ่ๆ ดกกะดก พุ้นน่ะ ข่อยถ่ายไปป๊าด ความยาวหลายปานใดล่ะนี่ นาไฮ่นี่ไร่หนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งแน่ อันนี้เก็บเอามันเบิดแล้วนี่ แล้วเบิ่งแน่ อุ้ย พุ้นน่ะ ล้นหน้าจอเลย <laughs> พุ้นน่ะ อุบาทว์แล้ว พุ้นน่ะ หลาย ของข่อยบ่ได้ดกปานนี้ อันนี้ของยายประทีป ดกกะดกแท้ ตั๋วแต่เฮาว่ามันข่อยบ่ดก เบิ่งละอักเอาผู้เดียวว่าซั่น โอ้ย พุ้นดู หม่องนี่กองเอเล่ มีแต่หัวห้าวโลกนี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หัว ผู้ อันนี้เอาใส่ถุงหมดเนาะ
ใส่โลดแล้ว
ใส่โลด แต่ว่ามันเอาไปมันก็ไปคาใบมีดเขา มันบ่ล้ม บ่ล้มก็อย่า ใบมีดก็ปาดออก แนะนำทางที่ดี โอ้ย ระวังแน่
แนะนำบริษัท
เออ อาปาด ตาหลอง ตาหลอง ยายมองไปลักเอามันผู้ใดนี่ อู้ย พี่น้องมาเบิ่งซอยข่อยเนี่ย ละเบิ่งในกองเอเล่อยู่ มีแต่หัวใหญ่ๆ
มันพระเจ้าบอกด้วย
เอาปืด
ของไอ้เพชรมีนิดหน่อยว่าซั่นดอก
ตาหลองเฮ็ดงานช้า
ๆ เออ ช้านะ คันมีแต่เขาห่มเด้อ
ปานนั้นเป็นผู้นำหมู่
นำนอน
<laughs> คันนอนนี่เร็วแม่นบ่
เออ
เออ เบิ่งแน่ โอ้ย ข่อยสะออนพี่น้อง มีแต่หัวใหญ่ๆ เลยเบิ่งแน่ พุ้นน่ะ โคโลเคเล่อยู่พุ้นน่ะ หัวนี่น้อยบ่ค่อยมีเนาะนี่
ฝังดินถิ่มยังบ่เบิด
นี่หัวนี่น้อยจังซี่บ่ค่อยมีนี่ แต่ว่ากับอันนี้บ่แม่นน้อยเด้อ ผ่านอยู่เด้อนี่ เข้าโรงงานนี่ พุ้นน่ะ เขาเจ้าว่ามันหลายๆ เขาเจ้าฝังดินไว้คือเก่าว่าซั่น
เออ ยังบ่เบิด
โอ้ย มาเด้อ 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 ผู้ใดสิมาเก็บมันนำยายเพ็ญนี่ อุบาทว์แล้ว พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หัวมันอีหยังไปโพด
หลายเกินเนาะ
เขาเจ้าระเบิดหัวมันบ่ จุดห้า โอ้ย 0.5 0.6 นี่ระเบิดนี่ แล้วเบิ่งได้พุ้นน่ะ อุบาทว์แล้ว
38 เลย
38 หัว
38 ไปเลย
มันคือบ่แตกคือติง หัวมันบ่ค่อยแตกเนาะ
มีการระเบิด
แต่ว่าคันแตกอะ บู๊ พุ้นน่ะ ทั้งตุ๊กตาทั้งแตก ทั้งตุ๊กตาทั้งแตกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งนะพุ้นน่ะ ยายโมงเอาใส่สอบเลยเด้อ เจ้าหัก ถุงละ 3 กิโล เอาแล้วเบิ่งแน่ อู้ย ข่อยสะออนหัวมัน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
ยายประทีปเจ้าขวงเนาะ
เป็นหยัง
มันก็ใหญ่ไวอยู่ตั้งแต่มื้อนั้น ซำนี้มันก็นั่น
มื้อนั้นแต่มื้อใด
14 บาทเนาะ
บ่เอาไว้มันก็กำไรกว่ากันเลย
มันเอาไว้มันก็แก่ขึ้นมันก็หนักอยู่ เราเบิ่งเนี่ย พุ้นน่ะ
แล้วก็มันควรต้องกันไว้อยู่เบิดว่า
ดกก็ดกแท้ หัวใหญ่ก็หัวใหญ่แท้ โอ้ย สะออน พุ้นน่ะ ยายไข่ ขวดไวๆ เร่งเร่ง มันแดด พุ้นน่ะ เบิ่งยายไข่แล้วขวดอยู่ไวไวอยู่กองถ่วมหัวแล้วแล้ว แล้วเบิ่งนี่ สะออนมันเขาเจ้า ล่องยาวๆ เลี้ยวไปแล้วขาวอากลากอยู่ ตะลองอย่านอนหลับทับสิทธิ์แม่ล่ะ ขวดมา
โอ้ย ขวดไป ว่าขวดรัดเนี่ยนั่นชุดก็ดี กูเมื่อยมือเลย
บ่เมื่อย บ่เมื่อย หัวมันหน่อยๆ นึงบ่เมื่อย เอ้ย พุ้นน่ะ ดกก็ดกแท้เนาะยายแนม พุ้น ยายแนมก็ขวดเก่งเก่ง ผู้เฒ่าก็เลยพุ้นน่ะ เก็บเอา เก็บเอาพี่น้องเอ้ย เอ้า ข่อยว่าสิยกขึ้น ว่าแม่นตั้งเลือกเก็บว่าหัวอันใหญ่เอามาให้เบิ่งนี่จ้านี่ ใหญ่อีหลี พุ้นน่ะ สามหัวโลรุ่นนี้ พุ้นน่ะพี่น้อง จังได๋ล่ะไถขึ้นโลกขาวอากลากอยู่ โอ้ย ไหใส่สอบคือสิ บึดเดียวเต็มสอบแล้วเนาะยาย พุ้นน่ะ อวยขึ้นพี่น้องเอ้ย ขาวอากลากอยู่ ทุกข่อยเก็บนี่ขวดนี่แล้วๆ ทุกข่อยก็สิแพ็คใส่ถุง ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายเพ็ญด้วยจ้า สวัสดีจ้า